คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์นะครับว่าในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 นี้คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันจันทร์นั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับไพ่1เหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นการมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหรือมีความสำเร็จบางอย่างในเรื่องงานเกิดขึ้นครับคนเกิดวันจันทร์มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการงานสำเร็จการงานก้าวหน้ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับคนเกิดวันจันทร์ไพ่6ถ้วยจะพูดถึงการทำอะไรในช่วงนี้ของคนเกิดวันจันทร์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีการงานราบรื่นบางคนอาจจะต้องกลับไปรื้อฟื้นงานเก่ากลับมาแก้กลับมาทำแต่ก็ไม่เป็นปัญหาจะเป็นช่วงเวลาที่มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ทำให้ปัญหาต่างๆที่ต้องเผชิญในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานมีไพ่3คทาไพ่3คทาใบนี้จะพูดถึงการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้นบางคนมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล หรือว่าพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานบางคนมีเกณฑ์โยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่จะโยกย้ายของคนเกิดวันจันทร์ใครกำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่เหมาะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปติดต่องานไปดูงานหรือหากใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศหรือไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในเรื่องของการทำงานนะครับการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆนะครับจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันจันทร์บางคนมีเกณฑ์จะได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจหรือว่าข้อเสนอดีๆในเรื่องงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานสำเร็จตามที่ได้วางแผนหรือตั้งใจไว้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ธุรกิจกิจการกำลังเดินหน้าไปได้ดีเดินหน้าไปได้สวยครับจะติดต่องานเจรจาธุรกิจจะราบรื่นดีเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำอยู่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มนะครับเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการนั้นมีเกณฑ์เติบโตไปในทิศทางที่ดีครับส่วนคนค้าขายในเดือนธันวาคมช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ขายดิบขายดีเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีลูกค้าเยอะมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะบางคนจะปิดการขายล็อตใหญ่ได้นะครับเรียกได้ว่าถ้าค้าขายออนไลน์จะปิดการขายล็อตใหญ่ได้นะครับแต่ถ้าค้าขายแบบมีหน้าร้านจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดีกันแบบปากต่อปากลูกค้าบอกกันแบบปากต่อปากนะครับลูกค้าเข้าร้านเยอะมีคนเข้ามาซื้อสินค้าเยอะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในเรื่องของการค้าการขายนะครับของคนค้าขายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมา1จนถึง15 ธันวาคมนี้นะครับการงานเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานบางคนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าทำงานเข้าตาหัวหน้างานเจ้านายเป็นช่วงเวลาที่หัวหน้างานเห็นผลงานเห็นศักยภาพแล้วก็มอบหมายงานสำคัญหรือว่ามอบหมายโอกาสดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองครับ ในเรื่องของการทำงานในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ ถ้าใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงาน ต้องบอกว่า 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับ สมัครงานจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับ วัน 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์มีไพ่8คทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินดีการเงินคล่องตัวครับ และในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ คนเกิดวันจันทร์การเงินดีมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง หาเงินได้หลายช่องทาง มีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับ โดยเฉพาะใครที่หาเงินนะครับ หรือว่าเจรจาการค้า กับต่างชาติต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่การเงินดีการเงินสะพัดเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการเงินที่จะมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆครับไพ่แห่งความหวังใบนี้จะพูดถึงหากในช่วงเวลาที่ผ่านมา ใครที่การเงินย่ำแย่การเงินมีปัญหา 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้จะมีจุดเปลี่ยนทางการเงินนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะหาทางแก้ปัญหาทางการเงิน หรือจะสามารถหมุนเงินได้ดีขึ้นครับสำหรับใครที่มีในเรื่องของภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้การเงินจากที่เคยตึงมือจะเริ่มดีขึ้น เริ่มหมุนเงินได้คล่องตัวขึ้นครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการขยันหาเงิน และเป็นช่วงเวลาที่การเงินมั่นคงขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ขยันหาเงินแต่มักจะเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้ ยังมีบางสถานการณ์หลายช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มักจะขาดสติในการใช้เงิน หรือใช้เงินตามอำเภอใจ เลยทำให้เงินที่หามาได้ เก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยอยู่ เก็บออมได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะฉะนั้นเงินที่หามาได้ต้องรู้จักเก็บออม ต้องมีสติในการใช้เงินให้มากนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้คนเกิดวันจันทร์กำลังจะมีความโชคดีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาครับไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้เป็นไพ่ที่พูดถึงความโชคดีในเรื่องโชคลาภหรือเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองครับไพ่ The Sun ก็จะเป็นไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับพูดถึงความโชคดีพูดถึงการมีสิ่งดีๆมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องดีๆที่มาจากเด็กเล็กๆในบ้านนำพามาให้ครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่10ถ้วยก็เช่นเดียวกันจะพูดถึงความสุขนะครับและถ้าขึ้นอยู่ในดวงโชคลาภเราจะพูดถึงการมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้คนเกิดวันจันทร์เสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรจะมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้โชคลาภของคนเกิดวันจันทร์จะมาจากเด็กเล็กๆนะครับมีความเกี่ยวพันกับเด็กเล็กๆเด็กในบ้านนะครับหรือว่าจะให้คนในครอบครัวเสี่ยงโชคให้ก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้ทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ได้ดีครับ โชคลาภเป็นไปตามบุญกุศลของแต่ละท่านแตกต่างกันไปตามรายละเอียดดวงชะตาของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือมันทำความดีมันสะสมบุญบารมีนะครับคนเกิดวันจันทร์และเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะครับ1จนถึง15ธันวาคมนี้นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับมีไพ่ที่เป็นไพ่พลังงานด้านลบอย่างไพ่10ดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยหนัก มีเหตุเลือดตกยางออกต้องผ่าตัด หรือจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับไพ่ห้าถ้วยจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะครับจากเรื่องราวต่างๆจากการทำงานหนักต้องระวังให้ดีไพ่เดอะฟูจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยจากที่สูงหรืออุบัติเหตุที่มาแบบไม่คาดฝันคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดีครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้คนเกิดวันจันทร์ในช่วง 1 จนถึง 15 ธันวาคมนี้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคโลหิตทำบุญโลงศพครับอย่างน้อยๆก็เพื่อความสบายใจของตัวเราเองครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับรวมถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับแล้วก็ไม่ประมาทจะทำสิ่งใดก็ขอให้คิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง15ธันวาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง1จนถึง15ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ดูจะสดใสครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครอบครัวเคยมีเรื่องร้อนๆหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความไม่สงบในบ้าน1จนถึง15ธันวาคมนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับปัญหาต่างๆดูจะเบาบางลงเป็นช่วงเวลาที่มีความสงบสุขในบ้านคนเกิดวันจันทร์ดูจะมีความสบายใจมากขึ้นครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ไพ่10ถ้วยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่กำลังพัฒนาไปได้สวยไปได้ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ความรักก่อตัวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าคบกันได้แบบยาวๆใครที่กำลังตั้งใจจะพาคู่รักคนรักไปเปิดตัวก็มีเกณฑ์จะได้รับการยอมรับจากคนในบ้านครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ในช่วง1จนถึง15ธันวาคมนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขกายสบายใจมีความสุขนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดามีเกณฑ์จะสมหวังสมใจครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอรักแท้มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ครับเรียกได้ว่าจะเป็นคนที่คุณนั้นรอคอยและเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยนะครับ รูปสมบัติแล้วก็ทรัพย์สมบัติเป็นช่วงเวลาที่ได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่คนที่ตามสเปคที่คุณนั้นตั้งใจไว้เลยแหละครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเอาแล้วครับดวงชะตาความรักผ่านไปครับ1จนถึง15ธันวาคมนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องใดๆก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นมีพลังใจดีๆในการดำเนินชีวิตนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ